สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ก็ อีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็ จะเป็นการรับสมัครนะครับ จะมีการรับสมัครสอบบรรจุคุณครูผู้ช่วยแล้วนะครับ อาจารย์ครับ วันนี้นะครับแอดมิน Sumrej Nangsekun นะครับ ก็ถือโอกาสมาพบปะกับทุกท่านนะครับ อีกเหมือนเดิมนะครับ แอดมิน Sumrej Nangsekun ก็เป็นแอดมินเพจเตรียมสอบ ดอท คอม นะครับ แล้วก็แอดมินกลุ่มข้อสอบบรรจุคุณครูผู้ช่วยนะครับผม นะครับ วันนี้มี นะ ข้อสอบนะครับจำนวน สาม ข้อนะครับ ที่แอดมินโพสต์ไว้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเมษายน สองห้าหกสาม แต่ว่าพอมาเฉลยแล้วนะครับ ปรากฏว่าหลายท่านนะครับทำข้อสอบไม่ถูกต้องกันนะครับ วันนี้ก็เลย จะถือโอกาสนะครับ มาเฉลยข้อสอบให้ทุกท่านนะครับ ได้ฟังนะครับ พร้อมทั้งบอกเหตุผลว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะครับ อาจารย์ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ที่นะครับ ได้กดตอบทุกๆท่านนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มีส่วนร่วมนะครับ ในการติวข้อสอบกันทั้งในเพจเตรียมสอบ ดอท คอม แล้วก็ในกลุ่มข้อสอบครูผู้ช่วยครู Sumrej Nangsekun นะครับ จากที่ทุกท่านนะครับจะได้เห็นนะครับอยู่ใน หน้าจอนะครับขณะนี้นะครับผม ข้อหนึ่งถามว่า องค์กรหลักในกระทรวงศึกษาธิการมีกี่องค์กรนะครับ อยากจะบอกว่า ข้อตอบที่เขาเคยตอบนะครับ เก่ากับข้อตอบปัจจุบันนั้นก็คือเหมือนเดิมก็คือมีสี่องค์กรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันก็คือนะครับ คำตอบข้อนี้ครับ ทุกท่านคงจะทราบแล้วว่านะครับ มีทั้งหมดสี่องค์กรนะครับ สี่องค์กร นะแต่ว่ามีความแตกต่างกันก็คือว่านะครับ แต่ก่อนเนี่ย กระทรวงศึกษาธิการนะครับผม มันจะมี คณะกรรมการอุดมศึกษาด้วยนะครับ แต่ทุกวันนี้ มหาลัยนะครับ หรือว่าอุดมศึกษาเนี่ยเขาแยกตัวไปตั้งกระทรวงใหม่เป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้แล้วคำตอบนะครับของข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ สี่องค์กรที่ว่านี้นะครับ ได้แก่หนึ่งก็คือ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สองคือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สามคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ หรือสพฐ สี่คือสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษานะครับ อันนี้คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะครับผม มีทั้งหมด สี่ องค์กร ได้แก่ หนึ่ง คือปลัดกระทรวง สอง คือเลขาธิการสภาการศึกษา สาม คือ สพฐ สี่ คืออาชีวศึกษานะครับ อันนี้คือ สี่ องค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อสองครับผมถามว่า ถ้ามีผู้บริจาคที่ดินให้สถานศึกษาของรัฐที่ไม่เป็นนิติบุคคล ที่ดินนั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ คำตอบข้อนี้ครับ ก็ตอบว่านะครับ ตอบว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของนะเป็นกรรมสิทธิ์ของสถานศึกษานะครับผมนะครับ ไม่ใช่ที่ราชพัสดุนะครับ เพราะว่าหากว่ามีคนบริจาคที่ดินให้โรงเรียนนะครับ โรงเรียนเนี่ยครับ สามารถที่จะเอาไปจำหน่ายหรือขายได้นะครับผมนะเป็นที่ราชพัสดุไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ โดยเด็ดขาด สองก็คือนะครับข้อควายใช่ไหมตอบว่าเป็นอำนาจของสถานศึกษาที่จะดำเนินการนะครับ แล้วก็ส่งรายได้เข้ากระทรวงการคลัง อันนี้ไม่ต้องส่งนะครับผมนะครับ หากว่าโรงเรียนรับที่ดินมานะครับ พอรับมาแล้วนะครับผมมาทำให้เกิดการงอกเงย เช่น อาจจะปล่อยให้เช่า หรือจะขายต่อนะครับ เงินรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องส่งกระทรวงการคลังนะครับผมนะคำตอบก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของสถานศึกษานะครับ ข้อขอไข่นะครับ ต่อไปครับ ข้อสามถามว่าเป้าหมายของการแนะแนวคือข้อใดนะครับ เป้าหมายของการแนะแนวคือข้อใดนะครับกอไก่เพื่อให้เด็กเข้าใจปัญหาของตนทุกด้าน ขอไข่เพื่อให้เด็กสามารถอยู่ในสังคมได้ คอควายเพื่อให้เด็กสามารถเลือกอาชีพได้ งองูเพื่อ